สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องบ้านข่าวซิตี้จะพาเบิ่งการปั่นนานะจ้ะมื้อนี้ ไอ้สันเราได้งานจ้างจ้ะเพิ่นจ้างมาปั่นนาเฮ็ดนาปังมากับน้องนะจ้ะน้องเจเล่จ้าน้องเจเล่มาเป็นหมู่เอาข้าวมาส่งเพิ่นพร้อมจ้ะ เนี่ยค่ะเพิ่นจ้างปั่นนาอยู่นี่สองหม่องเนี่ยค่ะหม่องเทิงกับหม่องใต้นี่แล้วก็สิเปลี่ยนไปเป็นของตาพ่อก็จะเฮ็ดคือกันจ้ะอันนี้เฮ็ดให้เพิ่นก่อนเพราะเพิ่นสูบน้ำใส่ไว้แล้วของพ่อร้อนน้ำน้อยนึงจ้ะพ่อยังบ่ทันได้สูบน้ำดีพอดี ถ้าน้ำมันบ่พอดีมันก็ปั่นยากอะจ้ะอันนี้ก็น้ำกำลังพอดีเลยเนี่ยจ้ะปั่นง่ายๆดินก็จะร่วนดี เบิ่งเพิ่นทั้งเอารถไถน้อยไปย่ำอีกว่าจ้ะรอบนึง เนี่ยค่ะมาแล้วลองเบิ่งค่ะ นี่ งวดนี้คือจะได้หลายหลายงานอยู่แล้วจ้ะเพราะเพิ่นทรงนี่พากันเริ่มปั่นปลูกข้าวนาปังแล้วค่ะเพิ่นเกี่ยวข้าวหลายเจ้าจนสิเบิดแล้วจ้ะตอนนี้ก็มีแต่ข้าวใหญ่เท่านั้นแหละค่ะที่บ่ทันได้เกี่ยว บัดที่นี่ก็จะเป็นการปลูกนาปัง เดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็สิมาจ้าเริ่มจ้างไปปั่นนาแล้วจ้ะแล้วก็สิเทิงเฮ็ดของเจ้าของนำ อาจจะงานหนักอยู่ช่วงเนี้ยจ้ะเพราะว่างานรถไถมันทรงสิหลายอยู่
เอาของไปไว้ ขอเอาของไปไว้ก่อน
เดี๋ยวเอาเข้าไปไว้อยู่ตูบกันนะจ้ะ เพราะว่าเอาไว้อยู่นี่เดี๋ยวหมาสิลักกินก้อนเนี่ยมีสองสามตัวอยู่เนี่ยจ้ะเพราะนั้นคนขับรถไถก็คือสิบ่ได้กินข้าว <laughs> หมาสิลักกินก้อน เบิ่งวิวน้ำจ้ะวิวงามงามจ้ะ ต้นบักตาลต้นหนึ่งอยู่กลางนาเนี่ย งามหลาย เจเล่เอาเขาไปไว้ฮะว่า เอาไปทั้งเนี่ย นี่ตูบหญ้าจ้ะ อยู่เฮ็ดงานจ้างติดกับตูบแม่เลย แม่กับอยู่ตูบนี่แหละจ้ะ แม่กำลังปั้นข้าวโป่งอยู่เดี๋ยวเราไปเบิ่งแม่ปั้นข้าวโป่งพร้อมนะจ๊ะเนาะ เออดามก้นก่อน มาจะได้ดึงเขาน้ำ
ได้ปะ
<laughs> ได้ได้ได้
มาจ้ามาปั้นมาเบิ้งแม่แล้วปั้นข้าวโป่งจ้า
ไปเลยค่ะ
แม่เลยค่ะ
เอาเข่ามาให้ไอ้ซันจ้ะแม่
เอาของมาส่งรถไฟจ้ะที่ต้องปั้นข้าวกับตู้นี่ลูกจอดรถต้องคุณจ้ะแม่
จอดรถไว้พุ่นแล้วกันนี่พุ่นจ้ะ นี่เด้อจ้านี่เป็นแม่แม่กำลังปั้นข้าวโป่งอยู่ ข้าวโป่งเฮาผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อจ้าข้าวโป่งข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบว่าวจ้า
ข้าวเกรียบว่าวนี่แหละค่ะสั่งน้ำน้องเจเล่ก็ได้เด้อจ้า
สะอาดถูกหลักอนามัย ตัวได้อยู่เห็นชัดอยู่
ซูม เออเห็นชัด
เลยพากันไปใส่ต้น
ที่อันไปเบิ่งอันเอาเข้าไปส่งพ่อน้ำจ้ะ
กินแล้วแต่ยังแล้วกัน
กินหวานมาแล้วแม่แล้วเหตุการณ์ไว้ให้แล้วก็กินหวานมาแล้วเราลงมาส่งตอนตอนนั้นอีกจ้ะ
เออเออได้กินนี่
ทับข้าวโป่ง
เฮ็ดแทนมันเข้ากันเนาะ
แม่เราเฮ็ดแผ่นทอกันดีๆด้วย ถ้าเขาเฮ็ดกะจิ <laughs> น้อยแน่ใหญ่
ก็เด็กน้อยยังไป
ไปโรงเรียนหมดแล้วจ้ะแม่ นี่จ้ะ
นี่จ้า
ข้าวโป่งมื้อนี้เป็นข้าวโป่งข้าวโป่งใบเตยจ้าสีเขียวอ่อนๆมีข้าวโป่งข้าวก่ำพร้อมเด้อจ้าถ้าผู้ใดอยากสั่งก็สั่งนำน้องเจเล่ได้เลยเพราะว่าน้องเจเล่จะเอาลง YouTube อยู่ค่ะ สั่งมาทางแม่ก็ได้จ้าเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้เนาะ
แม่ให้ได้จับแพงแล้วอย่าจ้ะ
งามๆเลยจ้า
หกเจ็ดแทงนี่ล่ะ
โอ
กำลังสิ้เลี้ยว
เหมียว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 
ลูกเพชรแต่ตีสี่
โอ้
เขาเรียกตามมาแล้ว
มันล้ม
มาแล้วเออ
บัดมันล้มแล้วมันเฮ็ดยากพอจะ
จบไป
จีบแปลงใด
ถ้างั้นเดี๋ยวก็ขอตัวขอตัวกลับขอตัวไปนากันนะจ้าเออขอจบคลิปเท่านี้นะจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ